นายแก้วสรรอติโพธิอดีตสมาชิกวุฒิสภาเผยแพร่บทความเรื่องทักษิณนำทุนกาสิโนโลกเข้ายึดประเทศไทยในวิกฤตเศรษฐกิจในรูปแบบถามตอบดังนี้ถามวันนี้ได้ประชุมกันแล้วประเมินว่าสมเด็จเดโชทักษิณเขาจะยอมหยุดโครงการกาสิโนหรือไม่ ตอบไม่หยุดหรอกครับเขาต้องดันให้ได้ขอแค่ให้ได้เสียงข้างมากในสภาเท่านั้นฟังว่าไม่ช้านี้คงปรับครม.แย่งสสมาจากพรรคอื่นอีกจนพรรคนั้นๆเป็นพรรคแหว่งๆมีผู้นำทางจิตวิญญาณยืนเหงาโดเดแบบพลังประชารัฐก่อน พอปรับครม.แล้วก็เร่งแจกเงินหมื่นให้เด็กทั้งประเทศเริ่มลงมือคุยโวประโคมสร้างฝันสวยๆให้ระงมอาศัยเงินล่วงหน้าก้อนใหญ่ที่รับเขามาแล้ว อัดเงินเต็มแม็กซ์ซื้อนักการเมืองให้ยอมเลื้อยคลานเข้าคอกแล้วยุบสภาชูธงสถานบันเทิงครบวงจรโบกไสวในสนามเลือกตั้ง พอถึงสิ้นปีเสร็จเลือกตั้งแล้วก็เกิดใหม่เป็นรัฐบาลพรรคเดียวลากร่างกฎหมายกาสิโนผ่านสภาได้ในที่สุด ถามถ้าไปถึงตรงนั้นได้จะมีใครขวางเขาได้อีกไหม ตอบ ถ้าเขาทำได้จริงน่าจะต้านยากมากๆครับท่ามกลางวิกฤตปากท้องทุกวันนี้ชาวบ้านจะหิวหาความหวังมากสมเด็จทักษิณจะพยายามโยนบาปทุกอย่างในวันนี้ให้โลกภายนอกก่อนแล้วทุ่มเทคุยโวสร้างฝันสุดสวยมีเม็ดเงินวิ่งไปมาจนตาลายให้ชาวบ้านเคลิบเคลิ้มไปทั่วหัวระแหงโดยอาจเติมโครงการใหญ่จากทุนต่างชาติมาเป็นเรือธงร่วมกับกาสิโนสวรรค์อีกสักสองโครงการเพียงเท่านี้เขาก็ออกเดินทางลงมือเซ้งประเทศได้แล้วครับ ถาม ทำไมไปว่าเขาจะเซ้งประเทศชาติครับ ตอบ มอนี่ในหัวสมองมีแต่เรื่องจับมือกับทุนต่างชาติร่วมกันแปลสินทรัพย์ไทยเป็นทุนทั้งนั้นทั้งแหล่งน้ำมันในอ่าวไทยแลนบริดจ์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กับต่างด้าวมาจนถึงโครงการแปลงไทยทั้งประเทศเป็นฐานกาสิโนโลก เฉพาะเรื่องกาสิโนนี้เท่าที่ผมศึกษามาไม่มีที่ไหนในโลกเลยครับ ที่คิดจะเทโคตรบ่อนอย่างกาสิโนลงไปคราวเดียวทั่วทุกภูมิภาคจำนวน ห้าถึงแปด แห่งแบบนี้ ความกระเฮี้ยนกระหือรือพลิกประเทศทั้งประเทศเข้าสู่อบายมุขในคราวเดียวแบบนี้นี่เองคือการเซ้งประเทศชาติให้ทุนกาสิโนโลก ถามถ้าเขาตั้งเฉพาะกาสิโนบนเกาะล้านหน้าหาดพัทยาจำกัดคนไทยไม่ให้เข้าไปเล่นอย่างนี้อาจารย์รับได้ไหม ตอบ ถ้าทำแค่นั้นผมว่ามันจัดการปัญหาได้คุยกันได้ทำความเข้าใจกันได้ไม่น่าไปคัดค้านอะไรธุรกิจคนไทยในพัทยาก็ไม่กระเทือนทำไม่ยากแก้กฎหมายการพนันสร้างระบบอนุญาตกาสิโนขึ้นมาโดยรัฐไม่ต้องไปร่วมลงทุนอะไรทั้งสิ้นวางมาตรการควบคุมมีกระบวนการตรวจสอบทั้งก่อนและหลังอนุญาตให้รัดกุมเปิดต่อการมีส่วนร่วมของชาวบ้านด้วยทำกันอย่างนี้มันถึงจะไว้ใจได้จัดการได้ ถาม เราจะตัดสินร่างกฎหมายนี้ด้วยการลงประชามติดีไหมครับ ตอบ ไม่ดีครับ เรื่องเปิดกาสิโนมันต้องคิดต้องจัดการเป็นแห่งๆไป ต้องทำรายงานศึกษาความเป็นไปได้ รายงานผลกระทบคุณภาพสิ่งแวดล้อมและธุรกิจในพื้นที่ ความคุ้มค่าคุ้มทุนของส่วนรวม จะไปออกกฎหมายเหมาอำนาจทุกอย่างให้นายกหุ่น เปิดประเทศให้เขาทำอะไรก็ได้ในคราวเดียวทุกภูมิภาคแบบนี้ไม่ได้ ไม่ถูกโดยสิ้นเชิง ถาม อาจารย์ว่าทุนกาสิโนโลกเขาจะอยากเข้ามาไทยไหมครับ ตอบ วันนี้โลกกำลังโกลาหลไปหมด ทั้งภัยธรรมชาติ ภัยสงคราม และวิกฤตเศรษฐกิจการเงิน คุณจะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งทุนทั้งคนในที่ต่างๆ กำลังอพยพหาที่อยู่ใหม่ข้ามชาติว่อนไปหมด และไทยกำลังเป็นที่หมายที่น่าสนใจมาก วันนี้รัสเซียเต็มภูเก็ตแล้ว ส่วนจีนนั้นไม่ต้องพูด วันนี้ปักรกรากในไทยเต็มไปหมดแล้วเฉพาะทุนกาสิโนโลกนั้นก็เหมือนกัน เขาก็มีเงินเต็มมือ ต้องหาที่มาลงทุนเป็นกิจการใหม่ให้ได้ ถาม ทุนพวกไหนครับ ตอบ อย่างทุนมาเก๊ากับสิงคโปร์นี่ต้องสนใจยึดประเทศไทยมาก เชื่อว่าพวกเขาได้เจรจาให้หุ้นลมกับซุ้มชินวัตรเกิดเป็นบริษัทที่มีทุนชำระแล้วหมื่นล้านบาท ตรงตามที่กำหนดไว้ในร่างกฎหมายแล้ว ในภายหน้าพอกฎหมายนี้ผ่านสภา บริษัทร่วมทุนนี้ก็มีสิทธิ์ขอและได้ใบอนุญาตเปิดคาสิโนทุกภูมิภาคในคราวเดียวเลย ถาม ทุนชินวัตรได้แค่หุ้นลมเท่านั้นหรือครับ ตอบ พอได้ใบอนุญาตแล้ว เขาก็แยกกันไปตั้งบริษัทรับงานเฉพาะต่างๆในแต่ละแห่งอีกที อย่างทุนชินวัตรเองแม้ไม่ได้ทำคาสิโนก็สามารถนำธุรกิจย่อยต่างๆไปขายให้ทุนเฉพาะทาง ทั้งโรงแรม สรรพสินค้า สวนน้ำ ลงทุนประกอบการในแต่ละแห่งต่อไปได้ ทำตนเป็นนายหน้าได้อย่างนี้ก็รวยได้ทั้งโครงการเลย ถาม ทราบว่ามีคนในซุ้มชินวัตรไปออกแบบโครงการที่ท่าเรือคลองเตยแล้วใช่ไหม ตอบ คราวนี้ผมขอยืนยันว่าเป็นความจริงครับ ถาม ถ้าสมเด็จทักษิณทำได้อย่างนี้จริง ในแง่การเมืองเขาก็ยึดประเทศได้เลย ตอบ เขาจะต้องเดินหน้าเอาพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดิน มาอยู่ในซุ้มเขาอีก พอทำได้ครบวงจรอย่างนี้ ทุนกาสิโนชินวัตรนี้จะแผ่อำนาจทั้งธุรกิจบนดิน ใต้ดิน และสนามการเมืองได้ทุกระดับ ข้างซุ้มเจ้าพ่อทั้งหลายจะพากันทยอยเข้ามาสิโรราบ จนเขามีอานุภาพคับประเทศไทยแน่นอนครับ สรุปแล้วทุนกาสิโนชินวัตรนี้คือโครงสร้างพื้นฐานทางการเมือง การเงิน และอิทธิพลของสมเด็จทักษิณชัดๆ สำหรับโครงการนี้เขาจะไม่ยอมถอยเด็ดขาด ถาม นี่เขาไม่คิดจะทำงานพัฒนาเศรษฐกิจกู้บ้านกู้เมืองให้พ้นวิกฤตบ้างเลยหรือ ผมมีสิทธิ์จะหวังอะไรดีๆจากเขาได้บ้างไหมครับ ตอบ คุณอย่าไปหวังให้โง่งมงายอีกต่อไป โครงการคาสิโนครั้งนี้คือตัวอย่างชัดเจนที่สุดของการเซ้งประเทศ โดยการเมืองชินวัตร และเป็นตัวอย่างที่หนึ่งเท่านั้น สมเด็จเดโชท่านยังมีโครงการเซ้งอื่นๆในกระเป๋าอีกเยอะ